สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 8 เดือนกรกฎาคม 2565 คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยนะครับว่านายหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้แจ้งให้กับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทราบว่าระหว่างการเยือนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 4 ที่ 5 กรกฎาคม บอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนจะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเปก ในวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 หากไม่ติดภารกิจ ทางด้านคุณเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์อธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐจะเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกในช่วงปลายปีนี้หรือไม่ในฐานะเจ้าภาพเอเปกไทยก็คาดหวังเสมอว่าอยากให้ผู้นำทุกเขตเศรษฐกิจมาร่วมประชุมดังกล่าวเพราะการขับเคลื่อนประเด็นที่สำคัญของเอเปกมันมีเรื่องซึ่งมีความสำคัญต่อภูมิภาคและต่อโลกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอำนวยความสะดวกการค้าหรือเศรษฐกิจสีเขียวถ้าขาดชาติใดชาติหนึ่งไปจะเป็นชาติที่สำคัญก็จะทำให้เขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วมการหารือไม่ครบถ้วนก็หวังว่าผู้นำทั้งหมดจะมาร่วมมือกันได้แน่นอนว่าประเด็นความขัดแย้งก็ยังมีอยู่แต่บางอย่างก็อาจต้องมาโฟกัสในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและต่อโลกด้วย แล้วก็หวังว่า ผู้นำสหรัฐจะมาร่วมในการประชุมครั้งนี้แต่ถ้าตอบว่ามั่นใจแค่ไหนเราก็ได้แค่หวังไว้ก่อนและพยายามขับเคลื่อนผลักดันให้เขาเห็นความสำคัญของการเข้าร่วมเวทีเอเปกโดยเฉพาะสหรัฐจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในปีหน้าการที่จะมีเจ้าภาพในปีหน้ามาร่วมประชุมจะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าสหรัฐยังเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนเอเปกและจะรับไม้ต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่มีการเปิดเผยออกมาจากในส่วนของกระทรวงต่างประเทศนะครับว่าในส่วนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น เตรียมเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมประชุมผู้นำเอเปกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับว่า ในส่วนของทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็มีโอกาสที่จะเดินทางมาร่วมในการประชุมเอเปกครั้งนี้ด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่า ในการประชุมเอเปกวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนี้เนี่ยครับจะมีผู้นำของประเทศนะครับมหาอำนาจอย่างจีนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในส่วนของรัสเซียนั้นมาร่วมทั้งหมดหรือไม่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่จับตามองของหลายประเทศนะครับเพราะว่าความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่การพบปะหารือของบรรดาชาติผู้นำนั้นเนี่ยมักจะมีเหตุต่างๆเกิดขึ้นเสมออย่างเช่นเรื่องของการ walk out เนี่ยครับที่เกิดขึ้นอยู่ในเวทีใหญ่ๆเป็นประจำซึ่งเราก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นในการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยครับ